ล่าสุดพี่น้องหลุดออกมาแล้วสำหรับฤดูกาลหน้าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสิได้รับบทบาทอันใดสำหรับลำเรื่องแก้วหน้าม้าพยคำผานแต่ว่าก่อนสิไปหนามาหลังคือเก่าเหมือนเดิม
โห
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินหน่อยกับพยคำผานโอ้โห
แม่น
เรียกว่าเป็นจังไดพยคำผาน
อืม
หลุดออกมาแล้วสำหรับฤดูกาลหน้า แก้วหน้าม้า ศิลปินผู้ใดสิได้รับบทบาทใด ได้รับหน้าที่อีหยังแน่พยคำผาน
อืม แม่น
บรรยากาศเต็มไปด้วยความคลึกครื้นว่าซั่นเถาะ
อา
อ่าบอสโจผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีการแจกบทแจกแจกกลอน เพราะว่ามื้อนี้สำหรับอาจารย์พรชัยสารบันเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นได้นำกลอนล่ำนี่ล่ะไปมอบให้กับทางอ่าผู้บริหารหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อืม
มีการแจกบทแจกกลอนก็สิมีการเรียกไปทีละบุคคลแม่นบ่อ่าผู้ใดได้รับบทบาทใดแน่เริ่มจากพี่สุสายใยเพชรบ้านแพงแม่นบ่ล่ะ
อา อืม
อ่านางเอกป๋อมแปม พี่ปันปัน
อืม
พี่ตันอรรถพลโอ้พี่ตัน
นางเอกอ๋อมแอ๋มอีก อืม
นางเอกออมแอมว่ากันว่าสำหรับอ่าฤดูกาลที่สิมาฮอดนี่บ่ธรรมดา
อืม
อาจารย์ตันอรรถพลพี่น้องสุดทึ่งเลยหลังจากที่มาขึ้นกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อืม
ได้รับบทบาทแล้วแม่พ่อใหญ่คำผาน
ว่าจั่งใดล่ะน้อย
บ่แม่นธรรมดาได้เป็นพ่อพญาพี่น้อง
ป๊าดโธ่
อาจารย์ตันอรรถพลเพชรบ้านแพงโอ้โห เรียกว่าหลังจากที่อ่าหลายๆคนหัวอาจารย์ตันอรรถพลนี่
อืม
ได้รับบทบาทเป็นพ่อพญาโอ้ยพากันกรี๊ดตึมเลยพ่อใหญ่คำผานแต่บาทที่นี่พี่น้อง
แม่น อืม
มาฮอดบทนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้รับบทบาทใดป้าถึงโถ
อืม
หลายๆคนหลายๆคนลุ้นจนตัวโก่งว่าซั่นเถาะและแล้วบทบาทที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้รับฤดูกาลที่สิมาฮอดนี่กะแต่แต่แต่บทบาทอีหยังพ่อใหญ่ผาน
แม่น น้องสาวพระปิ่นทอง
น้องสาวพระปิ่นทอง พระปิ่นทองเพิ่นเป็นผู้ใดล่ะบาทที่นี่
อืม เอาจั่งซี้พี่น้อง
จังใด
มันมีเมืองเมืองหนึ่งชื่อมิถิลา
อืม
เออ มีเจ้านครครองเมือง อ่า ก็คือนี่ล่ะท้าวภูวดล
พ่อใหญ่
หือ
เป็นตาขอได้หาหมอนก่อนบ่
กับมเหสีจันทา ได้ให้กำเนิดบุตรชาย หรือว่าราชโอรสชื่อว่าปิ่นทอง
ลูกชายลูกชาย
แม่น ปิ่นทองคือพระเอกในเรื่องนี้ พู้นแล้ว
พูดแล้ว
อืม แล้วอุ๋งอิ๋งรับบทเป็นน้องสาวพระปิ่นทอง
น้องสาวพระปิ่นทอง
เป็นลูกสาวของเจ้าเมืองมิถิลา
น้องอุ๋งอิงนี่ก็คือเว้าง่ายๆก็คือเป็นน้องสาวของพระเอก
แม่น
แม่นบ่พระปิ่นทองคือพระเอกของเรื่องแก้วนามาคือนางเอกของเรื่อง
อืม อืม อืม
แม่นบ่แต่ว่าแก้วนามาเพิ่นก็สิมีอีกชื่อหนึ่งของเพิ่นชื่องามๆคือกันน่ะแม่นบ่แอดมินน้อยจำบ่ได้อ่าพระปิ่นทองนี่เป็นลูกชายของเจ้าของเมือง
อา เออ อืม
ก็แสดงว่าน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเป็นพระธิดาของเจ้าของเมือง
เจ้าของเมืองแล้วเนาะ
ถูกต้องบ่พ่อใหญ่ผานป๊า
โอ้ย ราชธิดาแล้ว
ดราชธิดาแม่นบ่
เออ
ธิดาน้อยแม่นว่าซั่นเถาะ
ลูกของ อั่น อีพ่อภูวดลกับคุณแม่จัน
โอ้สุดยอด
เอ๊ย นันทา อืมสันตัว้
โอ ผู้ครองเมือง
ผู้ครองเมืองพุ่นแล้ว
ผู้ครองเมือง
เออ
อ้าว
พ่อจะให้อันกำเนิดแล้วบัดที่นี่แม่นบ่พระปิ่นทองแล้วบัดที่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำเนิดแปลว่าหยัง
ให้ประสูติประสูติเออประสูติคือออกลูกออกพระปิ่นทองออกมา
อ๋อ พ่อพ่อพ่อออกลูกแล้ว
แก้วหน้าม้านี่ก็เป็นเอ่อเด็กน้อยชาวบ้านของเมืองมิถิลานี่ละ
อืม
เออแต่ว่าเป็นเชื่อว่าเป็นคนมีบุญญาบารมีหลาย
เป็นลูกชาวบ้านแต่ว่าเป็นคนมีบุญ
แม่นเพิ่นฝันแม่เพิ่นฝันว่าเทวดานี่เอาแก้วแหวนเงินทองเอ่ออัญมณีที่มีค่านี่ล่ะมามอบให้
อืม อืม เออ โอ
เออ้ บัดนี้เป็นคนรุ่นเดียวกันกับพระปิ่นทองเด้รุ่นรุ่นไล่ๆกัน
อ๋อรุ่นไล่ไล่เลี่ยกัน
แต่ว่าออกมานี่หน้าตากับอัปลักษณ์ประหลาด
บ่งามบ่งามบ่งามอืม
หน้าตาขึ้นมา
โอ้
บัดที่นี่เนาะเออพระปิ่นทองนี่ด้วยเย้าไว้น่ะนะเออกำลังไว้กำลังเออเด็กน้อยกำลังอันนี้มักไปเล่นวาวเอาวาวจุฬานี่ไปย้อน
ด้วยเด็กน้อยเด็กน้อยเด็กน้อยอืม โอ
เออ้ไปเล่นวาว
คือเด็กน้อยดึงวาวบ้านเฮานี่แม่นบ่
เออ เดชะบุญข้าสิได้เป็นบุพเพสันนิวาสคือจังใดกับบ่ฮู้
อืม
พระ
บุญวาสนาเดชะบุญบุญวาสนา
เออ พระปิ่นทองบัดเฮ็ดวาวนี่ขาดไป
วาวขาด
เออบัดนี้นำหาใส่กับบ่เห็นแต่ว่าผู้เก็บได้นั่นแม่นางแก้วนามา
จังซั่นติโอ
เออนางแก้วนามาเก็บไว้ว่าสิเอาไว้ทะเลนเองว่ามันงามวาวจุฬานี่
้ อืม เออ
เออพระปิ่นทองก็นำหาจนว่ามาพออยู่นำนางแก้วนามานี่ล่ะขอคืน
อืม ขอคืน
ขอคืนซะเออบ่ให้เอา
โอ้ แก้วน้ำมาบ่ให้
เออเอาแก้วแหวนเงินทองให้กะบ่เอา
บ่เอา
เออสิเอาไว้ทาอันเล่นพระ
เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมว่าซั่นเถาะ
แต่ว่านางว่าจังซี่
ว่าจั่งใด
ถ้าสิอยากให้คืนอีหลีให้พระปิ่นทองนี่มารับตัวนางนี่เข้าไปในเวียงในวังในฐานะมเหสี
แม่บาดนี้
เออ
ซั้นได้แต่งงานกับลูกเจ้าของเมืองจั่งสิเอาวาวคืนให้
เออ
เป็นจั่งใดล่ะบัดนี้พระปิ่นทองยอมทันที
พระปิ่นทองก็ ด้วยความที่ว่านางแก้วนามานี่อัปลักษณ์เออขี้ลายบ่งามเออหน้าคือมา
อืมบ่งาม อืม
แต่ว่าคันหอนสิบ่รับปากก็สิบ่ได้วาวขึ้น
โอ้อยากได้วาว
ด้วยความเป็นเด็กน้อยน้ำแน่นั่นล่ะ
อืม
ก็เลยว่าเออบ่เป็นหยังดอกคนบ้า
อืม
อืมอย่าไปหัวซ่าก็รับปากซุ่มๆไปเออ
อ๋อ
บัดที่นี่หลังจากที่ว่าพาปิ่นทองเข้าไปในเวียงในวังเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ๋ยเออนางแก้วนามาก็อดรนทนบ่ไหวล้อเศร้าล้อแรงล้อแรงล้อเศร้าก็บ่เห็น
อืม อืม รอให้คนมารับตัวเข้าในเมือง
พระปิ่นทองก็บ่มารับจักเถือ
โอ้ตาเหลือโตน
เออ สั่นตัวบัดที่นี่
จั่งซั้นติ
สิฟังจนจบบ่
หือ
คันสิฟังจนจบก็ไปเอาศาสตร์มาปู
ข้อยก็ว่าอยู่
อืม
อืมสรุปก็คือสำหรับแก้วหน้าม้าเนาะพี่น้องเนาะน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก่อนหน้านี้ลุ้นกันหลาย
อืม อืม
ว่าน้องสิได้รับบทบาทอิหยังจั่งซี้แหม
อืมอืม
อ่าเพราะว่าด้วยหน้าที่การงานของน้องหลายสิ่งหลายอย่างแม่นบ่ล่ะก็ที่คือจั่ง
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆท่านรู้นั่นล่ะพี่น้องผลปรากฏออกมาว่าสำหรับแก้วหน้าม้าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงรับบทน้องสาวพระปิ่นทองหรือว่าน้องสาวของพระเอกนั่นเอง
แม่น
ป๊า ดถึงโถ
เรื่องนี้ใส่ตัว
ชุดเพชรต้องรอแล้ว ชุดเพชรต้องต่อคิวรอแล้วพ่อใหญ่คำผาน
เดี๋ยวพ่อพ่อแม่แม่ก็สิสร้างให้เออร้านคุณพดดีไซน์คือเขานั่นล่ะบัดที่นี่แม่นบ่น้อย
หลายอืม จั่งใด
เรื่องแก้วหน้าม้านี่ตัวละครก็หลากหลายเด้
หลายแล้วเนาะหลายหลายหลาย
หลากหลายแห้งเพราะว่ามีหลายเมืองหลายหม่องหลายบ่อน
เออ
เออ เมืองมิถิลาก็สิไปมีเมืองยักษ์อีกเด้มีเมืองยักษ์กับมีเมืองคนอีกโอ้ย
อืม โอ
หลาย้อันหลายแนวคือว่าพระปิ่นทองนี่เป็นตาได้เมียหลาย
จั่งซั้นติ
อืม แม่น
โอ้
แต่ว่าสำหรับบทของอุ๋งอิ๋งแม่นสิรับบทเป็นหยังก็ตามพี่น้อง
อืม
อืมก็ถือว่าบ่อยากให้พี่น้องแบบว่าจังใดล่ะไปโฟกัสว่าน้องต้องขึ้นทุกมือหรือบ่ต้องขึ้นจังสั่นจังซี่เออมื้อนี้คือบ่มีน้องสาวพระปิ่นทอง
อืม อืม อืม
คือบทน้องสาวพระปิ่นทองนี่คือไม่มีหรอกที่จริงอ่ะ
อืม
เออแต่ว่าอ่าด้วย
เสริมบท
เออเพิ่นเสริมบทเข้าไปมีการเสริมบทให้น้องอุ๋งอิ๋งได้เล่นนำ
อืม เพื่อสร้างรอยยิ้ม
เออ
เพื่อสร้างเสียงหัวเราะให้ เอฟ ซี พ่อ เอฟ ซี แม่
แมนมอบความสุขคือว่านางก็อยากเล่นนำนั่นล่ะเออคือมือใดถ้าน้องบ่ติดธุระปะปังจังซี่ก็ขึ้นในฐานะน้องสาวพระปิ่นทอง
ค่ะ อืม อืม อืม
แต่ว่าถ้ามือใดไปงานมองหันมองนี่ก็คือบทนี้บ่มีก็ได้
อืม
อืมจังสั้นดอก
แต่ว่าเท่าที่แอดมินน้อยเห็นเนาะ ก็สิมีศิลปินที่ว่า
อืม
อ่า อยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ศิลปินหลายๆท่านนี่ล่ะเป็นศูนย์หน้า
อืม
เป็นตัวหลักของสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลายๆท่านที่ได้รับบทก็บ่ว่าสิเป็น อ่า แม่แก้มบ่
อืม
แม่แก้ม พี่สุสายใยพี่ป๋อมแปม
อืม อืม
น้องบอมแบมบ่
อืม
อ่า พระเอกตัน
อืม
พ่อหลอดบ่
อืม
อ่า แล้วผู้ใดอีกแน่ แล้วก็มีน้องอุ๋งอิ๋งนี่แม่นบ่
โอ้ยเกียบเบิดนั่นล่ะ
อ่า หลายๆท่านด้วยกันพี่น้องนั่นล่ะ
อืม ไม่ได้รอ
ฮะ
บ่ได้รออีกแล้วฮู้แล้วบัดที่นี่ว่าอุ๋งอิ๋งรับบทเป็นหยัง
รู้แล้ว โอ
อืม้แล้วมีผู้ใดฮู้จักบ่ว่ายายเวอร์รับบทเป็นหยังวะ
เอาเจ้าคือถามหาแต่ยายเวอร์แท้
ฮะ
เลาสิโทรหาเจ้าอีกล่ะพ่อใหญ่ผาน เจ้าอย่าถามหาเลาหลาย <chuckles> เออ
โธ่ ติ บ่ข่อยข่อยคิดนั่นนะ
คิดหยัง
คิดว่า
ว่า
พ่อหลอดรับบทเป็นหยังก็ฮู้บ่จำได้บ่
จำบ่ได้ แต่ว่าได้รับบท
เออ เออ
อ่า
เป็นพ่อพญาบ่
บ่ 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 เป็นยักษ์บ่รึแม่นเป็นอิหยัง
อืม จังซั่นล่ะยายเวอร์นี่ยายเวอร์หมู่งอน้อยหมู่นี่อันยาวอันอันยาวๆหยังก่อ
ไอ้ยาวเป็นตาเบิ่ง
ยาวเป็นตะเบิงนี่หมู่นี่ต้องรับบทเป็นเสนานี่
แม่นบ่
ปกติตามท้องเรื่องแล้วก็สิเป็นตัวโจ๊กตัวแจม
อืม เออ
เออตัวหลักเป็นเอ่อเป็นทหาร
สร้างเสียงหัวเราะว่าซั้นเถาะ
อ่าเป็นทหารเสนาอำมาตย์ของอันพระปิ่นทองของเจ้าเมืองนั่นเมืองนี้สันตัว
อืม อืม อ้าว จั่งซั้นล่ะพ่อใหญ่คำผาน
อืม อืม
ได้เวลาแล้ว
หืม
นอนหลับได้แล้วบัดทีนี้
ติ
เออ นอนหลับแล้วนอนหลับแล้ว
อืม
รู้แล้วว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้รับบทอิหยัง
อืม แม่น
อือ จั่งซั้นล่ะสำบายใจแล้ว
อืม
เอาจั่งซั้นบ่
อืม เออล่ำกันมาดอกโดนแล้ว จนเวลาฮอดตีสี่
เอา อดสาฟังเอาเด้อพี่น้อง แอดมินน้อยบ่ท่าแล้วล่ะ
ดีบ่ดีพ่อแม่ยาวเอาพื้นจดหมายหน่อยดอกส่งมาเออ
เปล่าเด้อ
ลำจนมาจนอ่อนล้าแต่กะทนบ่มีถอย ย้อนแรงใจของแฟนแฟน ยังบ่หนีดอกลาลาง เออคันผมลำลงห่าน ขอไม่ค้านกับกระตาแน่เด้อ สิไปหอบขปุ่นเมื่อตอนผู้อยู่เฮือน
เอาให้เป่าอยู่หัน